และพัทยาเซตตี้นั่นแหละบันเกิดกูอยากรู้ชีวิตกูเรียวไม่เรียวแนะนำให้มึงไปเสิร์ชดูกูเอทีเอสนี้กูสายฟ้าแล้วเปิดกรุงแล้วมาดิว่ากูรออยู่ในหมาตัวไหนจะเสิร์กกูกูวางแผนจะเปิดมุมกูเน้นสเต็คแอคแทร็กกูกลายเป็นดาวสังโรจนคนเขาแคลบแคลบแคลบและกูคอยแปบนะแอะแอะแอะอยู่สูงกว่ากูแค่นิดเดียวทำไมต้องแอกแอกแอกกูพกปามที่เหมือนปืนอยู่ในกระเป๋าแบ c ชั you gonna you like ่วคะดูหลืวว่าอยแอร์ไรแดดกูมีของจ้ำรวยไม่ให้คือเอาสมตีนไว้แดกและกูจะยอมเป็นเบีย้ยให้มึงเป็นขุนไลแบบหมัดหุกกูว่าแดกกูว่ามึงควรไปวัดตาหน้าตาไม่เข้าแบบกูแต่แม่งไปไกลรับตาน้ำลายแม่งเน่าแบบกูอยากจะเตะให้เป้าแตกกูเด็กหนึ่งเก้าเก้าแปดคองควยไล่มึงทักมากูถ่ายมีที่พัดยาไม่เชื่อมึงอยู่ที่แบ็คกราวด์ดิตอนนี้พวกกูเดินเป็นมูลวอล์กอยู่กับสกายเจมึงโดนกูคลิกแคลกผา กูเยอะเหมือนกับสนุปดอกเมื่อก่อนกูเล่นกีตาร์แต่ว่าเดี๋ยวนี้กูร้องเพลงกูเป็นแรปเปอร์พวกกูเพอร์ฟอร์มทั้งที่แฮงเชียพูลิโอกับดีแนวายรวมกันเป็นแก๊งสเตอร์และกูจะพาแก๊งสเตอร์และขึ้นเพชรไปแล้วไอ้สัตว์ชีวิตกูบอลลิงเว้ยกูใช้ชีวิตกลางคืนมานอนอีกทีก็มอร์นิ่งพวกมึงยังไม่สนิทก็ไม่จำเป็นต้องคอล l i n g มึงเตรียม เตรียมใจมึงเตรียมหัวไว้ลอกลิงและกูเคยบอกไปแล้วไอ้สัตว์ชีวิตกูบอลิิงเว้ยกูใช้ชีวิตกลางคืนมานอนอีกท <c oughs> ีก็มอร์นิ่งผู้มึงยังไม่สนิทก็ไม่จำเป็นต้องคอลิ่งมึงเตรียมตัวและเตรียมใจมึงเตรียมหัวไว้ลอกลิงเลย <c oughs> และกูสมองก,ก่อนจะโชว์อ่ะอก่อนกูจะจ็อบและใช้โฟล์าจังหวะให้สโลว์อ่ะวันที่กูปลอกและอโ <c oughs> ลนกูแลปบจนคนข้างบ้านเขาถามเป็นเฮียอะไรมึงต้องตะโกนกูตอบไปมันเป็นสไตล์ครับ สเต็ปพออีกไม่นานกูก็ต้องตายแล้วเลยอยากจะถามผู้นำเป็นเยียอะไรทำไมถึงควายนักใช้เงินภาษีผู้กูไปซื้อรถถังมาสู้กับวายและนอกเรืองไม่มากแล้ะมายสัตว์มาเข้าเรื่องหนึ่งปีที่กูยังวนในอันเดอร์กราวกูพยายามจะฝึกฝนจะส่งตัวเองให้เท่าเพื่อนเว้ยให้เพลงกูติดท็อปพียาวคำที่หน้าอกกูยังสมัมผัสถึงฮาร์ดบีทอะ ก็แน่นอนหัวใจกูไม่ใช่พลาสติกทุกภารากูผ่านมันได้จนตอนนี้กูเป็นมาสเตอร์กูทำแผลด้วยพลาสเตอร์เพื่อให้ทุกอย่างมันดูง่ายแล้วก็ให้กีแล้วไอ้สัตว์ชีวิตกูบอลลิงไว้กูใช้ชีวิตกลางคืนมานอนอีกทีก็มอร์นิ่งพวกมึงยังไม่สนิทก็ไม่จําเป็นต้องคอลลิ่งมึงเตรียมตัวและเตรียมใจมึงเตรียมหัวไว้รลอกลิงแล้วกูเคยบอกไปแล้วไอ้สัตว์ชีวิตกูบอลลิงไว้กูใช้ชีวิตกลางคืนมานอนอีกทีก็มอร์นิ่งพวกมึงยังไม่สนิทก็ไม่จําเป็นต้องคอลละเเเตตรรีียยยมมมใจงหัวอกลลิ